เช้าแล้ว โอ้โหเสียงแดด โอเค อันนี้เขาเรียกลูกแมว ปาท่องโก๋บ้านเรานี่เอง อากาศแจ่มใส ไม่มีฝุ่น
นี่ถ้าเกิดลูกค้าไม่เต็มลำนะอยากพาพี่รอดไปด้วยล่ะ แต่ลูกค้าไปเต็ม
<laughs> เต็มลำใช่ไหม
อินชัวรันได้แค่สิบท่านแล้ววันนี้มาเต็มแม็กเลยสิบท่านพอ้ดี
อุ ย แล้วมันเป็นวันเสาร์ด้วยเนาะ
ใช่เมมีผู้สูงอายุบอกว่ารีบไปแต่เช้าเช้าเช้ามันลมคลื่นยังไม่แรง
อืมอืม
เดี๋ยวพอเที่ยงจะได้กลับ
อร่อยอ่ะใส่ขมิ้นด้วย กินสิ
ข้างหน้าปลาหมึกนะ ปลาหมึกก็ได้กินแล้วให้บอกว่ากินอะไร
เฮ้ยทำไมตัวมันอย่างนั้นน่ะ
อันนี้
ยังไงแล้ว มันเปลี่ยนยังไงแล้วคุณครู
ทำไมน้องหญิง เออ ทำไมตัวมัน
นะพี่นะ
เอ้ ย
กินไหมคุณครูกินไหม่
ไม
น้ำจะปิ้นมาโดนไม่โดนนะ
อืม อ๋อก็แต่
เออ
เออ
อืมเรากินแค่หนังอืมใช่
มีแต่ขี้โคลนเนาะ
อ้าวหนูจะไปไหนอะลูก
อ๋อ โอเคพี่สุดแค่นี้ก็กินได้แล้ว
น่าจมน้ำมาก
เอาค่ะกว้านต้มน้ำไว้มาม่าสีหนึ่งไป
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ
รอเนาะ
รอเนาะ
รอเนาะ หล่อเนาะ อะไร
เออมันมันต้องกินตัวเล็กๆอะเนาะ
เออ เหมือนมันมีแต่ ขี้โคลนแล้วก็น้ำอยู่ในตัว
ไส้ของเขาไงลำไส้ใส่
เออมีไส้ด้วย
พวกนี้ไม่รู้อยู่ไฟลับไหน เว้ยพี่
มีไส้แต่ไส้มันน้อย
พี่สุดเรียนเรียนวิทย์มาไหม
เรียนแต่ได้ติดรอติดศูนย์
<laughs> ไม่รู้อยู่ไฟลับไหนเนี่ยพวกเนี้ย
น่าจะปลิงไหมปลิงปลิงทะเล
ใช่ตระกูลเดียวกันแต่ว่าไอ้ไฟลัมที่ รู้สึกว่ามันจะไม่ต้องผสมพันธุ์ถ้ามันจะแตกตัวเองเมื่อ เมื่อมันพร้อมหรือเปล่า
อืม
อืม
ถึงวัยที่เจริญพันธุ์ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันโคลนนิ่งตัวมันเองทีหนึ่งอะ
ใช่อืม
อืม บีบมะนาวแล้ว
ขออนุญาต น้องกินไหม ไม่น้องไม่กินเล
กินไหม เห็นไหม
ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงลองก่อนเลยเอาเลย
อร่อยค่ะ
ชัวร์นะ นั่นนะนั่นนะ
ว่า
กินไหม ไม่ กิน
มะนาวมันล้างข้อโหลก็เป็น
อืม เฮ้ย
ตัวอ่อนๆนะที่สุดอร่อยไม่ติดตัวแข็งแล้ว
เอา อืม
เฮ้ย
แต่นะหนูหนูเชื่อพี่สุดนะเนี่ยถ้าได้ โซดามาล้างเนาะ
ไม่ได้
ยอด ฮะ
นั่นต้องมีโซดา
ใช่
เฮ้ยแจ๋วเลย
เดี๋ยว
ขออีกที
อืม
แต่เวลาจับต้องตัวเล็กๆนะอย่าเอาตัวใหญ่
ใช่ตัวเล็กตัวประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเคี้ยวไม่เข้า อย่างเงี้ยหนาๆเงี้ยดูดิ โทษโทษ
กรอบกรอบไหมพี่ เหนียวไหมหนาหนา
เหนียวเหนียว
บ้านเราป่าโกงกางไงติดอันติดระนองเลยเพราะว่าไม่ได้ทำลายอะไรเลย โอ้
กี่พัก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 
ย
ระวังระวัง
ล็อกในช่วง
โอ้ยเราต้องระระวังอีกเยอะระวังสะพานด้วยสะพาน
เดี๋ยวไม่จะได้เรือนี่ผมแก <laughs>
อันนี้เป็น โอ้
นี่เป็นชุมชนเดิมของแหลมนาวค่ะที่สุด
โอเค ได้
อืมไป ไป นี่เราเดินขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
เร็วกะล่าเร็วจักกี้อ่ะ
ตะกี้อยู่ไหนด้วย
อ่าไม่รับบ้านอ่ะเขารับบ้านนั่นนั่นไปเรียกให้ลูกไปเรียกเร็ว เรียกตะกี้ขึ้น อันนี้ทุ่งสะวันนาเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าจะมานอนอ่ะน้องหญิงมาส่งได้นะ ไม่ได้มีค่าที่พักนะคะช่วยค่าน้ำมันก็พอ
อืม ไหนไหน ไหนนอนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ลูกค้าจะนอน นอนที่หาดก็ได้กางเต็นท์เอา
อืม
ให้ลูกค้าแบบพกมาเอง
อืม
บางคนแบบชอบสไตล์แบบเออเงียบๆแบบแบบเนี้ย
อืม
อ่า ชื่ออะไรแล้วนะ เขาเป็นตำรวจเขาขับไอ้จักรยานมา อันเนี้ยค่ะน้องก็ให้ลงนี่หนึ่งคืนแล้วไปโฮมสเตย์หนึ่งคืน ลูกค้าถามเท่าไหร่ล่ะที่พักที่นี่บอกไม่หนูไม่ได้คิดช่วยค่าน้ำมันก็พอ สองสามร้อยแล้วก็ ค่อยไปคิดที่โฮมสเตย์ค่ะ
ไปนู่นแล้ว
ใช่
ตรงนั้นมีอะไร
ตรงนั้นมีขนำของยายอยู่
มีอะไรวัวเหรอ
นี่ค่ะชุมชนเก่าของเราเมื่อก่อนน่ะในอ่าแถวตรงนั้นคือเป็นบ้านหมดเลยตรงนี้ก็เป็นที่นา
อืม
แต่หลังจากโดนสึนามิมันก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนพาทรายเข้ามา
อืม โอ้สึนามิมันมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ถ้าชุมชนเรายังอยู่ที่นี่ไม่รู้จะรอดเหลือสักกี่คน
โอ้
มาแต่หันหน้าด้านนี้พอดีสงบสุข แต่แหลมนาวเราหันหลังให้
อืมอืมอืม
อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์ทั้งนั้นเลย
ก็เลยย้ายใช่ไหม
ทั้งนั้นเลยที่เป็นพุ่มใหญ่ๆใหญ่ๆอะค่ะ และชุมชนก็จะมาเก็บผลผลิตปีละครั้ง
อืม ใต้อ่ะ
แล้วเบาหวานความดันหัวใจอย่างนี้เลย แล้วเราเก็บตอนกลับแต่กลับไปทำน้ำพริกได้อีกเมนู
เออ
อ่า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 
อันนี้อ่ะอันนี้พี่ พี่รอดอันนี้เมล็ดมันอันนี้ลูกของมัน
อืม อ่าอ่า
แล้วลูกมันเนี่ยสามารถกินสดได้ถ้าต้นที่หวานก็คือกินได้เลย
อืม
ถ้าต้นที่ไม่หวานอ่ะเราเอากลับไปแกงไตปลาได้แกงส้มได้แกงกะทิได้
อื
อันนี้คืออร่อยอันนี้แหละที่เขาเก็บไปเม็ดสุก
ม อ่าอ่า
แล้วก็คั่ว มันจะเป็นแบบนี้ ชอบมาเก็บเหมือนกันแต่ช่วงมาแล้วมรสุมคือขึ้นมาเยอะมากเลย
โอ้
อ๋ออันนี้น่าจะมี มีคนนอกมาใช้พื้นที่แน่เลยเนี่ยเอาเบียร์ เอาเอาเหล้าเบียร์พี่พี่
อืม
พี่สุด
อ๋ออันนี้ใช่หาดที่เรา เมื่อวานนี้ที่เราผ่านไหม
หาดที่เราผ่านแล้วเจ้าต้องไปอีกสองหาด
โอ้แต่อันนี้คือเป็นหาด
อันนี้หาดเขาคิวที่ที่สุดดู
อืม
ทางนั้นที่เรือเป็นกลุ่มๆมาตกเบ็ดตกทราย ที่
ไหนอ๋อ
ที่สุดน่าจะไม่ไหวเลือดหยดตาตาย ไหนโทรศัพท์อ่ะน้องถ่ายรูปนี่สวย
<laughs>
แป๊บนึง
นี่เราเดินป่ามานานแล้วนะ สมมติถ้า เราปวดห้องน้ำอ่ะ เรามีห้องน้ำบริการให้ ค่อนข้างดี นะครับ ตอนนี้อาพาไปดูหน่อยห้องน้ำเป็นไง
พี่รัฐไม่เข้าไปเหรอ พี่รัฐไม่เข้าไปเหรอคะ
ไหนอ่ะ
ห้องน้ำธรรมชาติบรรยากาศดีมาก เป็นค่อนข้างที่จะส่วนตัว เดี๋ยวเราเดินตามไปเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศดีใต้กิ่งไม้ขนาดใหญ่ อ่ะ เชิญ ไม่มีใครเห็นหรอกอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่มีใครเห็น
เอาผ้าปิดหน้า
นะ ใช่ แค่นี้เราก็ทำธุระของเราเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวรอให้ทำธุระเสร็จนะ เรา
มาถ่ายอะไรเนี่ยคนจะชี้ระวังหนามนะคะ
รีวิวห้องน้ำกลางป่า
เพื่อนบอกคุณตัดสินใจได้แล้ว
เอาผ้าคลุมหน้าก็ไม่เห็นแล้ว